สวัสดีค่ะ ครูจินนะคะ อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ เราก็จะมีเพลงแม่นะคะ ซึ่งเป็นภาษาจีน ซึ่งเด็กๆที่เรียนภาษาจีนทั่วโลกก็จะต้องรู้จักเพลงนี้กันนะคะ ซึ่งเราก็ได้สอนที่โรงเรียนแล้วนะคะ แล้วก็มีการแสดง ร้องประสานเสียงในวันวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ หน้าเสาธงกันครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็เพลงนี้นะคะ ความหมายก็คือว่า เอ่อพูดว่าอ่านว่า世上只有妈妈好ในโลกนี้มีเพียงแม่นั้นดี ก็คือดีที่สุดนั่นเอง เนื้อเพลงก็คือ世上只有妈妈好ในโลกนี้มีแม่ดีที่สุด有妈的孩子像块宝คนที่มีแม่นั้นเนี่ยก็เหมือนกับเป็นสิ่งของที่ล้ำค่า มีค่าแก้วตาดวงใจของแม่นั่นเองโถจิ้นมาม่ะเต่อไฮว๋ป้าวเราโถมเข้าไปสู่อ้อมกอดของแม่ซิ่งฟู๋เสี่ยงปู้เหลี่ยวความสุขนั้นเนี่ยจะหาที่ไหนได้ล่ะ ก็คือเสพไม่หมดนั่นเอง ท่อนที่สองกับตรงกันข้ามก็คือว่าคนที่ไร้แม่ คนที่แม่ไม่มีแล้วเป็นอย่างไร世上只有妈妈好ในโลกนี้เนี่ยมีแม่ดีที่สุด没妈的孩子像根草เด็กที่ไม่มีแม่นั้นเหมือนกับเป็นหญ้าที่เป็นรากรากหนึ่งนะคะ รากฝอยรากหนึ่งของของหญ้า ก็คือรากหญ้าเท่านั้นเองที่ไม่มีใครเหลียวแลหลีคายมาม่ะเต่อไฮว๋ป้าวเมื่อออกห่างจากอ้อมอกของแม่ของตัวเองเมื่อไหร่แล้วซิ่งฟู๋หนาหลี่จ่าวความสุขนั้นเราจะหาได้จากที่ไหนกัน เราก็ลองมาร้องนะคะ ลองเอ่อร้องตามเสียงดนตรีสักจะมีสามเที่ยวนะคะ สามเที่ยว ลองดูนะคะ世上只有妈妈好，有妈的孩子像块宝，投进妈妈的怀抱，幸福享不了。世上只有妈妈好，没妈的孩子像根草，离开妈妈的怀抱，幸福哪里找？世上只有妈妈好，有妈的孩子像块宝，投进妈妈的怀抱，幸福享不了。世上只有妈妈好，没妈的孩子像根草，离开妈妈的怀抱，幸福哪里找？世上只有妈妈好，有妈的孩子像块宝，投进妈妈的怀抱，幸福享不了。世上只有妈妈好，没妈的孩子像根草，离开妈妈的怀抱，幸福哪里找？
ค่ะเพลงนี้ก็เป็นข้อคิดนะคะสำหรับ เด็กๆทุกๆคนซึ่งมีแม่จะต้องถนอมรักษาแม่ไว้รู้จักกตัญญู รู้พระคุณของแม่รู้จักตอบแทนพระคุณของแม่ ต่อเมื่อวันใดวันหนึ่งที่เราขาดแม่แล้วเราจะรู้สึกว่าว้าเหวเหมือนกับหญ้าริมทางที่ไม่มีใครสนใจเราดังนั้นคนไหนที่มีแม่อยู่นะคะเด็กๆทุกคนจะต้องพยายาม รักคุณแม่ให้มากๆวันนี้ทุกคนบอกรักแม่ของตัวเองแล้วหรือยังคะ ติดตามวิดีโอตอนต่อไปใน ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ